นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ทำนายรักซาตานจอมหื่นตอนที่ 25 เสียงเคาะประตูห้องนอนในยามเช้าทำให้คนมึนศีรษะค่อยๆลืมตาสีเทามองไปรอบๆพร้อมๆกับความงุนงงไพลินกระพริบตาปริบๆพยายามปรับแสงให้ได้ก่อนที่จะออกปากอนุญาตเมื่อมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง พนมเดินเข้ามาหยุดอยู่ห่างๆก่อนจะพูดรายงานโทรศัพท์จากคุณแฟรงค์ครับคุณหนูไพลินกระพริบตา แฟรงค์ชื่อของเขาทำให้เธอแก้มแดงนิดๆด้วยความขวยเขินเพราะคิดได้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง เธออายแต่ต้องเอื้อมมือไปรับโทรศัพท์ไม่อย่างนั้นความเดือดดาลของเขาจะทำให้เขาบุกมาที่นี่โดยไม่จำเป็น ฮัลโหล Morning จ้ะ เสียงทุ้มทักทาย Morning ค่ะ เธอเหลือบตามองนาฬิกาอันที่จริงตอนนี้9 โมงเช้าแล้ว ซึ่งมันสายสำหรับเธอมาก ไพลินก้าวลงจากเตียงอย่างเชื่องช้า เมื่อยังคอยฟังเสียงของเขาไปด้วย เธอเดินไปที่ระเบียง เปิดประตูออกไปรับอากาศบริสุทธิ์ด้านนอก มึนหัวหรือเปล่า เมรีขี้เมา คำทักทายที่น่ารักจากคนเคยดุทำให้เธอยิ้ม นิดหน่อยค่ะ ได้ซุปร้อนๆคงดีขึ้น จะให้ผมไปรับไหม เธอชะงักทำให้เขาต้องหยุดรอ ลินไม่อยากกวนใจเวลาที่คุณทำงาน อีกฝ่ายจึงพ่นลมหายใจ ซึ่งไพลินไม่รู้ว่าเขาโกรธหรือว่าอย่างไร ให้ตายเขาสบถ อะไรหรอคะ เธอถามเพราะคิดว่าเขากำลังโกรธเธอ ก็ป้านะสิ บอกให้ผมพาคุณไปหาท่านด้วย ไม่อย่างนั้นท่านจะโกรธผมแน่ๆ และนี่เองที่จะช่วยทำให้เธอดีใจที่จะได้หลบหน้าเขา เพราะเรื่องที่แสนน่าอับอายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา คุณไม่ต้องมารับหรอกค่ะ ลินจะไปหาคุณป้าเอง คุณไปทำงานเถอะ ไพลินพยายามต่อรอง ตาสีเทามองดอกไม้ที่ระเบียงที่มีผีเสื้อตัวเล็กๆสีเหลืองมาบินวนให้เธอรู้สึกสบายตามากขึ้น เขาพ่นลมหายใจอย่างหงุดหงิด เอางั้นก็ได้ หาอะไรรองท้องซะ ซุปร้อนๆก็ดีนะ คุณจะได้ไม่ผะอืดผะอม คนเคยแห้งบอกด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ ค่ะ เธอตอบรับยิ้มยิ้ม อยากจูบคุณ พอเขาพูดอีกประโยคเธอก็เลยเขินจนแก้มแดง พูดอะไรไม่ออกเช่นกัน จนเขาหัวเราะหึ่ๆในลำคอ แค่นี้ก่อนนะคะ ครับ แล้วเขาก็วางสายไป ทิ้งให้เธอยังถือโทรศัพท์ค้างเอาไว้ พนมเตรียมซุปข้าวโพดเอาไว้ให้เธอ เมื่อได้ทานมันจึงสบายท้องมาก ก่อนมื้อเที่ยง เธอรีบไปหาจรัสเพชรอย่างที่บอกไว้จริงๆ คุณป้าของเขาต้อนรับเธอด้วยความดีใจ ได้ข่าวว่าดื่มเหรอจ๊ะเมื่อคืนนี้ เจอคำถามนี้เข้าไปไพลินเลยอึกอัก แต่จรัสเพชรกลับเห็นเป็นเรื่องขำ ไม่ต้องเขินหรอกจ้ะ ความจริงหนูรินควรจะหัดดื่มเอาไว้ซะบ้าง สังคมของแฟรงค์ทั้งผู้หญิงผู้ชายเขาดื่มกันจนคอแข็ง อันที่จริงเธอก็ออกจะงงว่าทำไมเธอต้องหัดดื่มด้วยเพราะยังไงเธอกับเขาก็คงไม่มีโอกาสไปเที่ยวกันไม่กี่ครั้ง แต่ยังไม่ทันได้ถามอะไรต่อ จรัสเพชรก็มีเรื่องตื่นเต้นมาให้เธอเห็น ท่านพาเธอเดินเข้าไปที่ห้องแพนทรี ที่นั่นมีอะไรแปลกตาชนิดที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอถูกดึงให้นั่งลงบนโต๊ะ บนเก้าอี้ มองเด็กรับใช้ที่ช่วยกันทำความสะอาดเครื่องประดับอันมีค่าด้วยน้ำยาชนิดพิเศษ มันคือเครื่องเพชร เครื่องทองราคาแพง เดาว่าชุดหนึ่งคงมีค่าเดินแสนไปถึงล้าน แล้วบรรดาคนรับใช้ก็ช่วยกันทำความสะอาด อย่างชำนิชำนาญเหมือนทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว มันแวววาวเล่นไฟจนน่าจับตามอง เธอมีอยู่ในเซฟหลายชุด มันเป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นแม่ แต่เธอไม่คิดจะแตะต้อง แต่จรัสเพชรกลับกล้าที่จะเอาออกมาโชว์เธอ สวยไหมจ๊ะหนูริน ชุดเนี้ยตาแฟรงค์ซื้อให้ป้าเมื่อตอนวันเกิด ก็บอกว่ามันราคาไม่กี่ล้าน ไม่ยอมบอกราคาตามจริงหรอก แต่พวกเพื่อนๆของป้าบอกว่ามันราคาเกิน10 ล้านแน่ ไพลินมองนิ้วของผู้สูงวัยที่ชี้ชุดเครื่องเพชรรูปดาวกระจายสีชมพูแดง ประกอบด้วยสร้อยที่มีเพชรประดับตลอดทั้งเส้น และต่างหูสร้อยข้อมือสีเดียวกัน สวยจังเลยค่ะ ไพลินบอกอย่างเลื่อนลอย ก้มลงมองชุดเครื่องเพชรอื่นๆอย่างตื่นตาตื่นใจ นึกภาพออกตอนที่บรรดาคุณหญิงคุณนายที่ออกงานสังคม ร่วมกันสังสรรค์ ต่างสวมใส่เครื่องประดับพวกนี้มาอวดกันก็คงจะเป็นเช่นนี้นี่เอง ช่างต่างกับชีวิตที่เธอใช้อยู่เหลือเกิน เพราะต่อให้เธอมีเงินซื้อ ก็ไม่รู้จะซื้อไปอวดใคร แข่งกับใครดี จรัสเพชรมองเธอด้วยสายตาเอื้อเอ็นดู มานี่นะ ป้าจะสอนให้นะ หนูจะได้เอาไปใช้ เพื่อเป็นวิชาการเรียนรู้ ที่ป้าสอนให้ ไพลิน นั่งลงตามแรงฉุด เฝ้ามองมือนุ่มๆที่เฝ้าคอยสอนเธออย่างใจเย็น แล้วเธอก็ตั้งใจเรียนรู้ ที่บ้านของหนูลินมีไหมล่ะจ๊ะ เธอยิ้มบางๆไม่คิดปกปิด มีค่ะเป็นของคุณแม่ ลินยังเก็บเอาไว้ในเซฟเพราะไม่รู้จะใช้เอาไปทำอะไร ท่านหัวเราะคิกอย่างเอื้อเอ็นดู อีกหน่อยก็คงได้ใช้เองแหละ เอ๊ หรือว่าจะไม่ได้ใช้ เพราะคนสวยๆอย่างหนูรินน่ะ คงมีคนอยากซื้อให้ ทุกๆวันสำคัญนั่นแหละ คำพูดนั้นเหมือนจะกระแนะกระแหน คำพูดนั้นเหมือนจะกระแนะกระแหนจนเธออยากเถียงว่าคนอย่างเธอน่ะหรือ จะมีคนซื้อให้ แต่เธอก็คร้านจะตอบจะเถียง เพราะไม่เห็นว่าจะมีใครกล้าเปย์ให้เธอแม้ว่าแฟรงค์จะพยายามเคี่ยวเข็ญให้เธอไปช้อปปิ้งกับเขา ซื้อของแบรนด์เนมราคาแพงๆ แต่นอกจากข้าวของเครื่องใช้ที่เธอใช้อยู่ประจำแล้ว เธอก็ไม่รู้ว่าจะต้องซื้อหาอะไรมาเพิ่มเติม ในเมื่อชีวิตของเธอก็มีมากพออยู่แล้ว จรัสเพชรได้แต่ส่ายหน้าให้กับความใสซื่อของสาวน้อยที่นั่งอยู่ตรงหน้าที่แสนมักน้อยคนนี้เหลือเกิน มหกรรมการช้าล้างเสร็จสิ้นลงทันเวลาอาหารเที่ยงพอดี ซึ่งมีแต่อาหารที่ไพลินชอบ ตกบ่ายก็ยังมีกิจกรรมทำกับจรัสเพชรอยู่ตลอดเวลา ไพลินไม่เบื่อเลยสักนิด เพราะ แต่เดิมก็ชอบเรียนรู้อยู่แล้ว พอตกเย็นเมื่อแฟรงก์กลับมาบ้าน เขาจึงได้รับประทานอาหารหลายอย่างที่เธอเป็นคนปรุงเป็นส่วนมาก แม้ว่าจะไม่ได้รสชาติดีถึงขั้นที่ป้าของเขาทำ แต่บอกได้เลย ไม่ว่าไพลินจะทำอะไรก็ถูกปากเขาไปหมดทุกอย่าง โดยเฉพาะของหวานวันนี้ บัวลอยน้ำขิง หวานเผ็ดซ่านลิ้น อร่อยชื่นใจ คนสวยหน้าใสคอยลุ้นอยู่ข้างๆ จ้องเขาตาปลอยอยากรู้เหลือเกิน ขนมที่เธอตั้งใจทำนั้นจะถูกใจเขาหรือไม่ สุดท้ายเขาก็ไม่ยอมพูด เหมือนจะแกล้งเธอ แต่ขอเติมอีกถ้วยชนิดไม่กลัวอ้วน มันทำให้ไพลินยิ้มอย่างดีใจ คำตอบที่เธอไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ และเขาก็ตอบได้โดยการกระทำที่ไม่ต้องเสียเวลาเสแสร้งอะไรเลย จบแล้วนะคะ ทำนายรักซาตานจอมหื่น ตอนที่ 25 ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งมาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษา สวัสดีค่ะ